มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลข หมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มที่มีชื่อเสียงด้านทำนายชะตาชีวิต ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มนั้นได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางเพจ Facebook เผยว่า 6 ราศีเฮงนะคะ มีเกณฑ์ถูกรางวัลประจำเดือนกรกฎาคม 2563 มาแล้วครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับ หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มได้เผยต่อนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีดาวใหญ่ย้ายด้วยกันอยู่ 2 ดวงนะคะ จะมีดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ อิทธิพลจะส่งผลให้ช่วงกรกฎาคม สิงหาคม ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเลข 5 ดาวเสาร์เป็นเลข 7 เลข 5 กับ 7 ชัดเจนจริงๆ แล้วจะมีดาวที่มีอิทธิพลหลักๆอยู่ 2 ดวงด้วยกันได้แก่ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธจะเป็น 1 ถึง 4 เพราะฉะนั้นเลขที่ท่านต้องสลับกัน กลับไปกลับมาเลยนะครับก็คือ 14 และ 57 ในเดือนกรกฎาคมครับ ลองทำตามดู 14 57 จะมีเกณฑ์นำรางวัลมาให้ท่าน วิธีสลับเลขก็คือ 14 15 17 หรือว่า 45 41 47 75 74 71 สลับกลับไปมาแบบนี้ พร้อมกันนั้นยังมีดาวจับคู่ที่ปรากฏเด่นชัดด้วยกันทั้งหมด 6 คู่นะคะ ได้แก่ 59 14 28 47 60 และ 31 เน้นย้ำอีกครั้งสำหรับ 4 ตัวที่จับคู่กันมีโอกาสถูกนะครับก็คือ 1 4 5 และ 7 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเลขดีๆแบบนี้ใครที่เกิดราศีที่มีเกณฑ์ถูกรางวัลนะคะนำเลขเด่นๆไปซื้อกันได้เลยค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ